ช่วงนี้ใกล้จะไหว้พระจันทร์แล้วนะครับ ถ้าเป็นเทศกาลใหญ่ ๆของคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ย
ค่ะ
อันหนึงเลยที่เราจะรู้สึกว่าคึกคักกันมากก็คือไหว้พระจันทร์อีกอันหนึงก็คือตรุษจีน
อืม ค่ะ
นะทีนี้กว่าจะถึงตรุษจีนตรงนั้นเนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงว่ามันจะกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวหนึ่งจุดที่คนจะไปกันเยอะๆก็คืองานตรุษจีนครั้งใหญ่ที่ปากน้ำโพ ซึ่งหนึ่งไฮไลท์เนี่ยนะครับก็คือการคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพเขาจัดมาเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ 108 แล้วนะครับ เมื่อวานคณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพเนี่ยเขาก็ได้เปิดตัวผู้สมัครที่มาคัดเข้ามาเข้าคัดเลือก เป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมสำหรับงานประจำปี 2566 ถึง 2567 ก็เป็นงานใหญ่ที่คึกคักทีเดียวนะครับ ต้องอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจก่อนว่าอันนี้คือไม่ได้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทรงเจ้าใดๆนะก็คือเขาคัดเลือก ผู้สมัครเนี่ยที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อม มาแต่งเป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมในงานแห่ไม่ได้มีการทรงเจ้าใด ๆ นะครับ คณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพปีที่ 108 นะประจำพศ 2566 ถึง 2567 หรือเขาเรียกว่าเถ่านาง 108 เนี่ยเมื่อวานนี้นำโดยนางนภาพรไกรพฤกษวรรณประธานคณะกรรมการจัดงานเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ 108 เขาก็จัดงานปฐมนิเทศผู้สมัครเข้าคัดเลือกเป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมก็นำเนี่ยครับบรรดาสาวๆที่เข้ามาสมัครคัดเลือกลงทะเบียนรายงานตัว แล้วก็พามาแนะนำตัว ร่วมพิธีไหว้เจ้า แล้วก็ทำพิธีปฏิญาณตนต่อหน้าองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ จากนั้นก็มาสู่ขั้นตอนจับ CMC ลำดับหมายเลขว่าใครจะได้หมายเลขอะไรนะฮะหลังจากตรงนั้นเนี่ยเขาก็พาบรรดาผู้สมัครทั้งหลาย นั่งขบวนรถแห่จากศาลเจ้ามาที่นี่ ห้างสรรพสินค้า V Square นครสวรรค์ เพื่อเป็นการเปิดตัวบรรดาผู้สมัครคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมประจำปี 6667 ซึ่งในปีนี้เนี่ยนะครับมีพ่อแม่พี่น้องชาวปากน้ำโพได้นำลูกหลานชาวปากน้ำโพมาสมัครเป็นตัวแทนองค์สมมุติเจ้าแม่เนี่ย 31 คนด้วยกัน บรรดาผู้สมัครทั้งหมดก็จะมาร่วมประชาสัมพันธ์งานตรุษจีนประจำปี 2566 2567 ที่จะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับ ซึ่งงานตรุษจีนปีหน้าเนี่ย จะมีทั้งหมด 12 วัน 12 คืนเลย เริ่มตั้งแต่ 3 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันวาเลนไทน์พอดีนะ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ